ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทุเรียนเขาชะเมาเล่าขานตำนานสามอ่างทำให้ชื่อของอำเภอเขาชะเมาดังสะท้อนสะท้านไปทั้งประเทศแล้วล่ะนะ <laughs> จะบอกให้
ถิ่นกำเนิด
ทุเรียนดี
เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย
ระยองฮิสั้นหรือฮิยาว
ฮิยา
ทุกฝ่ายต่างขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตั้งใจไปเปิดงานทุเรียนเขาชะเมาเล่าขานตำนานสามอ่างของอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนายอำเภอเขาชะเมาผู้คิดทุเรียนภูเขาไฟท่านย้ายมาจากศรีสะเกษตั้งใจทำงานนี้
ทุเรียนเขาชะเมามีชื่อเสียงมานานแล้วเราปลูกทุเรียนพื้นที่เชิงเขาน้ำก็ไม่ท่วมขังทุเรียนเนื้อแห้งไม่เละกรอบหวานอากาศดีทุเรียนดีตามไปด้วยทุเรียนเราสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งรัฐมนตรีมาเยี่ยมพวกเราเป็นโอกาสดีของอำเภอเขาชะเมา
เกษตรอำเภอแข็งขันขยันยิ่ง
เป็นทุเรียนมีคุณภาพมากส่งเสริมชาวสวนรักษาคุณภาพทุเรียนทุกคนรู้ว่าทุเรียนของเราอร่อยเนื้อละเอียดเป็นจุดเด่นทุกคนอยากให้ไปตลาดทั้งในและต่างประเทศสำนักงานเกษตรดันเต็มที่
นายกอบจระยองผู้ประมูลทุเรียนลูกละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
คำฝันขึ้นว่าผลไม้ลดล้ำผลไม้มันลดล้ำจริงๆลูกละแสนแปดอ่ะ
ทุเรียนที่นี่ปลูกมา ห้าหกสิบ ปีแล้วพี่น้องที่ได้มาชิมลิ้มรสแล้วจะไม่ผิดหวังเป็นอันขาด
อตกก็มา
สวนคุณนิดเป็นทุเรียนของดีไปอยู่ในตลาดอตกเป็นสินค้าพรีเมียมทุกภูทานได้หมดเลยเลือกได้แต่ละเนื้อแต่ละรสชาติเชิญที่ตลาดอตกนะคะ
พ่อแม่ของพี่นิดแม่ค้าทุเรียนบรรลือโลกกล่าวถึงลูก
พูดถึงลูกสาวสิครับ
ลูกสาวเก่งนะเด็กๆเขาดื้อมากเลยถ้าเราไม่พอใจหัวโคกข้างฝาเลยนะ
เหรอ
ก็ทำมาหากินขยันครับความรู้ดีขายของดี
นี่มันได้เนี่ย
สักกระเบือ
อย่าเลือหลบปะเนี่ย
มันจะยันปลาคนถามมาแล้ว
ว้ายฮิ
สรุปไปสรุปมาสรุปได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าทุกส่วนล้วนช่วยผลักดันให้ทุเรียนเขาชะเมาเราเกิดแล้วครับ
อย่าลืมมาบ้านหนูระยอง
มาเมืองยองดูช่างนะมองระยองของข้าทำกินกันเข้มแข็งนาทำสืบภาษาท้องถิ่นที่มีขยันมนะอดทนนี่หรือคือคนระยองท้องที่สุนทรภูเอกวีบิดาเขานี้เป็นคนระยองที่อ้าวอูอาโอ ข่าวดีๆกับพี่คำรณเขาบอกทุกคนว่าเกิดง่ายแต่คุณภาพและมาตรฐานจะต้องดีตลอดไปทุเรียนเขาชะเมานะ <laughs> จะบอกให้ระยองฮิ
ขยันมนะอดทนนี่หรือคือคนระยองท้องที่สุนทรภูเอกวีบิดาเขานี้เป็นคน